สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เช้าวันนี้เป็นความเงียบตอนที่2นะครับ พี่น้องครับเราคงทราบดีนะครับว่าฮอร์โมนในร่างกายนี้มีหลายตัวครับที่ทำให้คนเรานั้นมีชีวิตที่สงบสุขมีสันติสุขครับฮอร์โมนอย่างแรกก็คือโดปามีนโดปามีนนี้เป็นฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกดีครับซีโรโทนินก็เป็นฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งที่ทำให้เราลดอาการซึมเศร้าและเอนโดฟินนั้นก็เป็นฮอร์โมนแห่งความสุขที่ลดอาการเจ็บปวดได้เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความสุขนะครับเราก็จะรู้สึกดีไม่ซึมเศร้าและไม่เจ็บปวดลดบวมลดอาการอักเสบได้พี่น้องครับนั่นคือความสามารถของอารมณ์ที่ส่งผลต่อร่างกายเนื้อหนังของเรานี่นะครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของความเงียบที่จะทำให้เกิดความสุขครับ พระคัมภีร์พูดชัดเจนครับว่าคนที่เชื่อฟังพระเจ้าคนนั้นจะเป็นสุขหรือมีความสุขคนที่มีปัญญาก็จะเป็นสุขหรือมีความสุขคนที่มีชีวิตอยู่กับการนมัสการพระเจ้าเขาก็จะมีความสุขคนที่มีชีวิตอยู่เมื่อเขาสามารถควบคุมตนเองได้หรือ self control ได้เขาก็มีความสุขพี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีวาระนิ่งเงียบในชีวิตของเราเมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงนะครับคือเหตุผล5ข้อที่เราจะต้องเงียบแล้ววันนี้จะพูดว่าการเงียบนั้นทำให้เรามีความสุขเพราะว่าความเงียบเชื่อมโยงกับสารที่เรียกว่าฮอร์โมนทำให้เกิดความสุขได้พี่น้องครับเมื่อเราเชื่อฟังเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องการเชื่อฟังการเชื่อฟังนั้นทำให้เราเกิดความสุขครับการเชื่อฟังนั้นเป็นคำสั่งของพระเจ้าผ่านทางโมเสสไปยังชนอิสราเอลว่าอิสราเอลเอ๋ยจงฟังจงนิ่งเสียและจงฟังวันนี้จะพูดถึงเรื่องของประการที่2ครับการควบคุมตัวเองหรือ self control ความเงียบนั้นเชื่อมโยงกับการเชื่อฟังและส่งต่อไปถึงการควบคุมตัวเองหรือ self control ซึ่งเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับการเชื่อฟังและการควบคุมตัวเองนั้นแยกออกจากกันไม่ได้ต้องไปด้วยกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับการเชื่อฟังนั้นก็คือการแสดงออกที่เราจะต้องทำตามที่พระเจ้าต้องการแต่การควบคุมตัวเองนั้นคือเป็นการไม่แสดงออกหรืองดแสดงออกหรือควบคุมการแสดงออกมาแตกต่างกันออกไปครับในด้านหนึ่งนะครับการไม่นิ่งเงียบถือว่าเป็นการทรยศต่อการขาดการควบคุมตัวเองพูดง่ายก็คือว่าเมื่อเราไม่สัตย์ซื่อต่อการควบคุมตัวเองเราก็ไม่นิ่งพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการที่เราไม่นิ่งนั้นเรากำลังไม่สัตย์ซื่อครับเพราะฉะนั้นของพระเจ้าได้พูดถึงเรื่องของการที่เราจะต้องไม่ปากไวนะครับเราจะต้องรู้ว่าเราควรจะพูดน้อยๆปรากฏอยู่ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่5ข้อที่2ข้อที่3นะครับปัญญาจารย์บทที่5ข้อที่2ข้อที่3อย่าให้ปากของเจ้าไวและอย่าให้ใจของเจ้าเร็วที่จะพูดสิ่งใดๆเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสถิตในสวรรค์แต่เจ้าอยู่บนแผ่นดินโลกเหตุฉะนั้นเจ้าจงพูดน้อยคำเพราะฝันเมื่อมีงานมากและมีเสียงคนเขลาเมื่อพูดมาก พี่น้องครับ ยิ่งเราพูดมากเท่าไหร่นะครับเราก็แสดงความโง่เขลาของเรา มากเท่านั้นฉะนั้นปากของเราต้องพูดให้น้อยใจของเราก็ต้องอย่าให้เร็วเกินไปที่จะพูดอะไรอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญากับพระเจ้าพูดถึงเรื่องของพระเจ้ายังไม่สมควรพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่คำพูดทุกคำของเรานั้นพระเจ้าได้ยินนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราไม่ว่าจะพูดอะไรก็จงให้พูดกับพระเจ้าครับอย่าพูดอะไรที่ทำให้พระเจ้าเสียเกียรติอย่าพูดอะไรที่แสดงถึงความโง่เขลาของเราออกมาเราอาจจะพูดเก่งเป็นต่อยหอย เราอาจจะคิดเร็วพูดเร็วหรืออาจจะทำเร็วเพราะเรามือไวใจเร็วพี่น้องครับเราต้องช้าลงนะครับและเราต้องนิ่งเงียบการนิ่งนั้นเป็นงานฝ่ายวิญญาณนะครับแสดงให้เห็นถึงความเต็มใจที่เราจะรอคอยสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้กับเราและรับใช้ผู้อื่นด้วยความรักพี่น้องครับการนิ่งนิ่งเงียบๆในห้องไลน์ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับแต่การนิ่งเงียบๆนั้นเตรียมพร้อมที่จะรับใช้ผู้อื่นด้วยความรัก อีกประเด็นหนึ่งคือความเงียบนั้นเป็นตัวเร่งให้เกิดการไตร่ตรองในพระวจนะของพระเจ้าให้เราเข้าสนิทกับพระเจ้าท่ามกลางความโกรธความไม่แน่นอนความร้ายแรงและอีกมุมหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือความเงียบนั้นก็ยังเป็นเครื่องยืนยันความตั้งใจของเราที่เราจะอดทนต่อความยากลำบากอดทนต่อความยากลำบากด้วยความหวังที่แน่วแน่ในพระเจ้าของเราครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือความเงียบ ความเงียบนั้น ยังสามารถควบคุมความสามารถของเราพูดสั้นๆก็คือความเงียบคุมความสามารถบังคับบัญชาความสามารถของเราได้ความสามารถของเราในการประเมินคำสั่งฝ่ายวิญญาณประเมินเรื่องราวฝ่ายวิญญาณอย่างรอบคอบครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความเงียบที่จะตอบสนองต่อเรื่องราวฝ่ายวิญญาณต่างๆในขณะเดียวกันครับเราต้องใช้ความเงียบในการประเมินสิ่งที่เรารู้ฝ่ายวิญญาณ และแยกแยะอะไรมาจากพระเจ้าอะไรมาจากโลก อะไรมาจากตัวเราอะไรมาจากมารซาตานครับ พี่น้องครับความเงียบนั้นเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการที่เราจะไตร่ตรองกับพระเจ้าเมื่อเราโกรธต้องเงียบครับเมื่อเรามีความคับข้องใจเราต้องเงียบเมื่อเรามีความเครียดแค้นเรารู้สึกไม่แฟร์เราต้องเงียบความเงียบนั้นเป็นการตอบสนองและตอบโต้ในเวลาเดียวกันครับท่ามกลางความโกรธท่ามกลางความคับข้องใจ ให้เงียบไว้ก่อน พี่น้องครับความเงียบนั้นนอกจากจะเป็นการควบคุม การโต้ตอบความเงียบนั้น ทำให้ศัตรูของเราไม่รู้และสับสนศัตรูในที่นี้คือศัตรูฝ่ายวิญญาณนะครับ จะโต้ตอบอย่างเฉลียวฉลาดกับโลกโดยที่ไม่ยอมจำนนต่อการล่อลวงของมันเราสามารถที่จะตอบโต้กับการโจมตีของมารซาตานได้ด้วยความเงียบครับ พี่น้องครับประการที่3นะครับ เป็นเรื่องราวของเหตุผลที่เราจะต้องเงียบ เพราะว่าความเงียบนั้นเป็นวิธีการนมัสการพระเจ้าได้วิธีหนึ่งความเงียบนั้นเป็นหนทางที่เราจะพบกับพระสิริของพระเจ้าได้ พี่น้องครับเป็นไปได้ มากที่เราจะนมัสการพระเจ้าในความเงียบสนิทในความนิ่งเงียบ ความขัดแย้งหรือการดูเหมือนว่าเป็นการ สวนทางกัน ของคำสอนในพระคัมภีร์ ก็คือการที่เราจะต้องเอื้อนเอ่ยคำสรรเสริญ ในขณะเดียวกันครับ การสรรเสริญการนมัสการพระเจ้าอย่างไม่มีคำพูดก็มีครับ พี่น้องจะเห็นนะครับว่า ธรรมชาติสิ่งทรงสร้างทุกสิ่งนั้นก็พิสูจน์และประกาศถึงพระสิริของพระเจ้าสามารถพูดได้ชัดเจนว่าสิ่งทรงสร้างนั้นกำลังประกาศพระสิริของพระเจ้าอย่างเงียบๆเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อเรารู้สึกยำเกรงพระองค์ใช่ไหมครับเมื่อเราเกรงกลัวพระองค์เราต้องนิ่งอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์เราถูกสร้างมาตามพระฉายาของพระองค์นะครับพี่น้องครับเราสามารถที่จะใช้ทั้งเสียงร้องเพลงคำถวายสรรเสริญคำสดุดีในเวลาเดียวกันเราก็สามารถถวายเกียรติพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าได้ในความเงียบ ขณะที่สิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น เขาเป็นใบ้ครับ เป็นใบ้เงียบ พระคัมภีร์ได้บอกว่ามีแต่มนุษย์เท่านั้นครับที่สรรเสริญพระเจ้าด้วยภาษาของเรา ด้วยเสียงของเรา แต่นี่ครับคือสิ่งที่ เราได้ใช้ทั้งสองวิธีในการที่จะนมัสการสรรเสริญพระเจ้าโปรดอย่าลืมว่าความเงียบก็นมัสการพระเจ้าได้นะครับ หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือว่า เราสามารถนมัสการพระเจ้าได้แบบเงียบๆได้นะครับ เมื่อดูไปดูมานะครับความเงียบนั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากทีเดียว ถามว่าทำไมน่าทึ่งครับเพราะว่าความเงียบสามารถเป็นพรให้กับผู้คน สามารถเป็นพรให้กับคนของพระเจ้าได้ ในด้านหนึ่งนะครับเมื่อคริสเตียนจัดการกับความคับข้องใจที่เป็นความบาป เรารู้ว่าความบาป อย่างหนึ่งคือความคับข้องใจความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นเปาโลได้กล่าวว่าพวกเขา ควรจะหยุดพูดนะครับ ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่3ข้อ19เราจะเห็นว่าพระเจ้าใช้กฎเกณฑ์ของพระเจ้ามาปิดปากครับ ปิดปากพวกคนที่ชอบแก้ตัว ปิดปากคนที่ชอบอ้างนู่นอ้างนี่ พระเจ้าของพระเจ้าบันทึกอย่างนี้นะครับ โรมบทที่3ข้อ19เรารู้แล้วว่าธรรมบัญญัติทุกข้อที่ได้กล่าวนั้น ก็กล่าวแก่พวกที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเพื่อปิดปากทุกคนและให้โลกทั้งหมดอยู่ใต้การพิพากษาของพระเจ้า หลายครั้งเรามักจะอ้างหรือแก้ตัวว่าเราไม่รู้ แต่แท้จริงแล้วพระเจ้าได้บันทึกธรรมบัญญัติไว้ในจิตใจของพวกเราทั้งหลายทุกคนนั่นคือมโนธรรมครับพี่น้องลองคิดถึงวันแห่งการพิพากษาสิครับทุกคนคงต้องเงียบนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะพูด แก้ตัวอ้างอะไรก็แล้วแต่ ทำไม่ได้เลยครับพี่น้องครับ ความเงียบนั้นคือท่าทีเดียวเป็นคำตอบเดียวที่เป็นไปได้เมื่อเผชิญกับความยิ่งใหญ่ความศักดิ์สิทธิ์ความบริสุทธิ์ของพระเจ้าและการพิพากษาที่จะมาถึง และถ้าเรานมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้อง นมัสการพระเจ้าเป็น เราจะพบว่าความเงียบนั้นเป็นเรื่อง wonderful หรือน่าทึ่งมากครับในการที่เราจะนมัสการพระเจ้าในการที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นการแสดงความเคารพนับถือพระเจ้าอย่างสมควร ก่อนจบในวันนี้นะครับอยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่าเราต้องหา quiet time นะครับหรือเราต้องหาเวลาแห่งความเงียบที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าที่เราจะนำเสนอเรื่องราวของเราต่อพระองค์พูดคุยกับพระองค์เป็นการส่วนตัวขอพระเจ้าอวยพร quiet time ของพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ชีวิตที่มันผ่านไป มีเรื่องมากมายปวดร้าว ไม่อยากลืมตา เมื่อหัวใจมันเหน็บหนาว ฉันแค่ไม่อยากจะก้าวไป ใจที่ไม่มีเรี่ยวแรง มันล้าเพราะทางอีกไกล อาจจะชินชาเพราะเรื่องราวที่มากมาย เหมือนฉันไกลห่างจากพระองค์ แต่ย้อน คิดถึงพระพรอีกครั้ง เหมือนฝนที่ชุ่มช่ำพระองค์นำให้ฉันพ้นผ่านในวันวานที่ทรงเคียงข้างภาพเหล่านั้นย้ำให้ฉัน อุ่นใจ ได้รู้ พระองค์ไม่เคยห่างหาย หัวใจมีแรงใหม่มีความหวังและลุกขึ้นยืนผ่านวันคืนที่ไม่ง่ายได้กลับไปมองย้อนพระพรวันก่อน ฉันก้าวต่อไป ใจที่ไม่มี เรี่ยวแรง มันล้าเพราะท งอีกไกล อาจจะชินชาเพราะเรื่องราวที่มากมาย เหมือนฉันไกลห่างจากพระองค์ แต่ย้อน คิดถึงพระพรอีกครั้ง เหมือนฝนที่ชุ่มช่ำพระองค์นำให้ฉันพ้นผ่านในวันวานที่ทรงเคียงข้างภาพเหล่านั้นย้ำให้ฉัน อุ่นใจ ได้รู้ พระองค์ไม่เคยห่างหาย หัวใจมีแรงใหม่มีความหวังและลุกขึ้นยืนผ่านวันคืนที่ไม่ง่ายได้กลับไปมองย้อนพระพรวันก่อน ฉันก้าวต่อไป มีความหวังและลุกขึ้นยืนผ่านวันคืนที่ไม่ง่ายได้กลับไปมองย้อนพระพรวันก่อน ฉันก้าวต่อไป